อ่ะ
อ่ะ
ครับอันนิวคะพูดถึงวันนี้นิดนึงจ้างาน
ครับ ก็วันนี้ก็เป็นเอ่อเหมือนจัดเป็นแบบวันเกิดแล้วก็ทำบุญไปเลยด้วยครับ ก็จะได้แบบเหมือนทุกปีครับจัดมาน่าจะแบบ สี่ห้าปีแล้วครับจัดอย่างนี้มาก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วย แล้วก็ถือว่าได้มาพบกับทุกคนด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอกับทุกๆคนเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด <laughs> ใช่ครับอืม
อืม ทำไมถึงเลือกเป็นที่นี่
ก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าเหมือน มีสถานที่แบบกว้างพออะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วอยากหาที่มันใหญ่ๆมันจะได้แบบคนได้มามาได้เยอะครับถ้าเกิดเป็นในเมืองหน่อยมันก็จะแบบได้แค่ร้อยสองร้อยคนอะไรเงี้ยครับที่นี่เหมือนจะได้สี่ร้อยคนก็เลยแบบเอาที่นี่ครับอืม
เออ อืม เดี๋ยวแล้วหลังจากนี้จะมีคนที่แบบว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเจอเราวันเนี้ยจะมีโอกาสได้เจอไหม
ก็ถ้า
จะมีร่วมอีกรอบไหม
เอ่อทำทำบุญอาจจะต้องต้องปีหน้า <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดได้เจอผมว่าก็จะมีงานแฟนมีตอยู่เรื่อยๆเลยครับผมใช่ก็ได้เจออยู่แล้วครับอืมแต่ว่าอาจจะเจอในโอกาสอื่นๆอีเวนต์อะไรอย่างงี้นู่นนั่นครับอืม
อืม เออ อ่ะ
แล้ววันเกิด
อะไร
แล้ววันเกิด
ที่ผ่านมาทำอะไรเป็นไงบ้างคะวันเกิด
จ๋า วันเกิดที่ผ่านมาก็ธรรมดาง่ายๆเลยก็ไม่มีอะไรครับก็พาตอนเช้าก็พาไปพาพ่อแม่ไปกินข้าวกินข้าวเสร็จตอน กินตอนเที่ยงเสร็จประมาณบ่ายสองเนี่ยกลับบ้านแล้วก็ตอนเย็นก็ออกมาทานข้าวอีกรอบหนึ่งครับไม่ไม่มีอะไรมากเลยอืม
มีอะไรให้เป็นให้ของขวัญตัวเองไหม
ของขวัญตัวเองเหรอยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยอ่ะ
ปีนี้
<laughs> ยังไม่ได้ให้อะไรของขวัญตัวเองเลย
เออ
อืมแต่ว่า
ทำอะไรให้น้องอ่ะ
ปีปีนี้ก็พยายามจะแบบเหมือนแบบดูแลสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยอืมเพราะมันเลขสามแล้วไง
อืมทำไม อุ้ยอุ้ย
เลขสามร่วงเลย
พอเลขสามบอกข้างร่วงเลยค่ะ
เลขสามแล้วร่วงเลยเหรอมีอะไรหรือเปล่านะไม่น่านะ <laughs>
เออ
เออ
มีอะไรจะให้แบบว่าอ่ะพอเลขสามแล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเอ่ย
ก็เตรียมตัวด้วยการไปตรวจสุขภาพประจำปีครับ
ระดับปี
<laughs> ไปตรวจแล้ว
คือตอนนี้สุขภาพมันมันแย่ไหมหรือว่าแบบ
ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไปตรวจมันแล้วก็เช็คแบบเช็คแบบแพ็คใหญ่เลยครับก็ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแปลกครับมีแต่แค่แบบอ่าเม็ดเลือดแดงสูงเฉยๆครับก็เขาว่าอาจจะแบบมาจากที่สูงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเพราะเพิ่งไป
อ่า เกี่ยวเหรอ
ไปภูฏานมาใช่เหมือนแบบพออยู่ข้างบนออกซิเจนมันน้อยครับแล้วก็ร่างกายมันจะผลิตเม็ดเลือดแดงขึ้นมาให้แบบ
อ๋อ
ลำเลียงออกซิเจนมั้ง
แต่ตอนนี้สุขภาพดีดีโอเคอยู่ในแบบว่าต้องเราต้องฟิตหุ่นหรือแบบ
<laughs> ก็ดีมั้ง
ดู <laughs> อะไรวะ
สุขภาพก็ดีมั้ง
ดีไหมแปลว่าอะไรวะ
ดีแหละแต่ก็ตรวจแล้วก็ไม่มีไม่เจออะไรครับใช่อืม
เออ อ่ะแล้วแบบ ต้องมีฟิตหุ่นเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
ฟิตหุ่นเพิ่มไหมก็
เออ
ไม่ก็ก็
เล่นละครละครน่ะ
ก็มีไปฟิตเนสเรื่อยๆไม่ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรนะมีนาปีที่แล้วอ่ะเป็นเป็นโรคโรคประจำถิ่นไป
ดูแลร่างกาย เออ
อ่าโลกนั้นที่ทุกคนรู้
เออก็ ใช่โรคประจำถิ่นเป็นเป็นไปปุ๊บก็ ไม่ได้ไปฟิตเนสอีกเลยเพราะว่าฟิตเนสมันก็ปิดใช่ไหมแล้วก็ เราก็รู้สึกร่างกายไม่ค่อยโอเคก็เลยไม่ได้ไปเลยแล้วก็
อืม
ทำงานตั้งแต่เมษาก็ก็ถ่ายถ่ายทุกวันจนถึงวันที่สิบห้าธันวา ก็ถึงจะมีเวลาว่างก็เลย
อืม
แต่ว่าพอว่างปุ๊บก็ต้องไปเที่ยวไงก็ไปเที่ยว เที่ยวตั้งแต่ปีใหม่ยันเนี่ยยังเที่ยวอยู่เลยก็ยังไม่ได้
แต่หุ่นเราก็ฟิตอยู่นะเท่าที่เห็นน่ะ
ก็ก็มีบ้างอะ <chuckles>
เฮ้ยฮะ
<laughs>
มันเสียงมันอ่อยขนาดนั้น
เออ
ฮะไม่ก็อยู่อยู่ เขาเรียกว่านะก็พยายามแบบไม่กินเยอะแต่ก็กินเยอะก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเออ
คือระหว่างเลือก
พยายามคงคงไว้แต่ว่าไม่ได้อะไรไม่ได้ไปเล่นเลย
คือระหว่างมีเวลาว่างปุ๊บระหว่างไปเที่ยวกับออกกำลังกายเลือกไปเที่ยว
ไปเที่ยวอยู่แล้ว
เออเลิศเลย
<chuckles> มันมีตลกเลย มันคืออย่างนี้
อ่ะเราเรา
คือ ไอ้ช่วงช่วงที่ถ่ายละครทุกวันนะครับ พอมันมีเวลาเก็บว่างแค่หนึ่งวันอะ
อืม
สองวันเนี้ยจะไปหาที่นอนละ
อืม
คือขอให้นอนที่ไหนก็ได้ <chuckles> ขอให้รู้สึกว่าเหมือนไปเที่ยวอะนอนในกรุงเทพแล้วจนแบบติดเป็นนิสัยจนแบบเนี่ย พอเนี่ยมกราแล้วมันว่างแล้วไงหมายถึงว่าไม่พอไม่มีละครมันไม่ได้มันไม่ได้แน่นมากเออมันก็ว่างปุ๊บทีเนี้ยเห็นช่องว่างไม่ได้เลยเห็นว่างปุ๊บจองเที่ยวเห็นปุ๊บจองเที่ยวล่าสุดคือ
คือมันมีเวลาหน่อยเงี้ย
เพิ่งกลับจากภูฏานมาใช่ไหมมันมีภูฏานแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปกับครอบครัวอีกทริปหนึ่งแล้วผมเห็นทริปนี้กับทริปนี้ปุ๊บได้ตรงนี้มีช่องว่างอยู่ผม
อ่า โวอยู่หน่อยนึง
โอ้ยโหว่างว่ะเที่ยวดีกว่าลืมไปเลยว่าข้างหน้าก็เที่ยวข้างหลังก็เที่ยว เลยกลายมันเที่ยวอย่างนี้เลย
เที่ยวเหนื่อยนะเนี่ยแบบเนี้ย
เออเที่ยวเหนื่อยเลยทุกวันนี้เก็บ
ไอ้ตรงกลางนี่เลือกไปเที่ยวไหน
อะไรนะครับ
ไอ้ตรงกลางที่โผล่เนี่ย
ตัวกลางไปเพิ่งไปเชียงใหม่มาครับ
โอ้โห
คือคือกลับจากภูฏานปุ๊บ
ไปเชียงใหม่
ก็วันเกิดหนึ่งวันกินข้าวกับพ่อแม่ปุ๊บอ่ะไปเชียงใหม่ <chuckles>
แล้ว
แล้ว
ที่สุด
เดี๋ยวกลับมาไปไหนต่อ
เนี่ยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพาครอบครัวไปเที่ยวอีกทริปหนึ่ง แบบ เออแล้วก็เลยเออพอแล้วเนาะ <chuckles> เหนื่อยแล้วพอแล้ว
ผู้จัดการว่าไงปะ
ฮะผู้จัดการว่าโอ้ดีแล้วจะได้ไม่ปวดหัว เออก็เขาไม่พอดีคุณพ่อเขาผู้จัดการเขาพี่แจ๊คเขาไป แฟนมีตกับน้องๆคนอื่นด้วยครับอืมก็จะได้รู้สึกว่าแบบไม่ต้องมีอะไรต้องหนักใจ
อ๋อ
อืม
อ่ะละครเราบ้างช่วงนี้กำลัง
เออ
on air เลย
<chuckles>
ทำไมหัวเราะงั้นอ่ะ
ละครไม่ละคร on air ติดกันหมดเลยครับก็ตั้งแต่
อืมหลายเรื่อง
เอ่อ The Wasp Effect ใช่ไหมครับ The Wasp Effect มาพร้อมกับดวงดอกไม้แต่ว่าดวงดอกไม้เนี่ยจะจบไปก่อนเพราะว่าเขา on air สองวัน
อืม
ก็ดวงดอกไม้ก็โอเคก็ก็ก็จบไปสวยๆงามครับ <chuckles> แล้วก็ตอนนี้ก็เรื่องที่ on air ต่อก็เป็นมณีพยาบาทเลยมณีพยาบาทตอนนี้ก็กำลังแบบเข้มข้นใช่ไหมครับก็ อี พี สามแล้วใช่ไหมครับอืมก็รอสี่กับห้าเหมือนแบบจะเหมือนแบบเรื่องมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ต้องติดตามดูต่อไป
อืมก็เรียกว่าแฟนๆเจอหน้าเราตั้งแต่ปลายปีจนปีนี้จะข้ามปีหน้าเลยไหม
ทุกวัน <chuckles> มี
เอามา
น่าจะหมดแล้วครับ
ติ
<laughs> ก็มีมี The Wasp Effect ด้วยครับที่ตอนนี้น่าจะ อี พี เก้ามั้งครับอาทิตย์หน้าใช่ก็ใกล้จบแล้วมีสิบสอง
อืม
อี พี ครับอืม
feedback เป็นไงบ้างกับสองเรื่องนี้
ก็เรื่อง The Wasp Effect นี่ก็เหมือนจะแบบสนุกขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันเหมือนยิ่งยิ่งยิ่งเล่าไปเรื่อยๆมันจะเหมือนแบบคลี่คลายคลี่คลายมาเรื่อยๆเหมือนกันเลยครับมณีพยาบาทก็เอ่อมันจะเป็นแบบเหมือนปมแรกๆก่อนว่าแบบเอ้ยเราเห็นภาพในอดีตแล้วอดีตมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอดีตมันจะค่อยๆเฉลยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่า
อืม อืม
ก็ ตอนนี้ผมอ่านบทผมรู้สึกว่าตรงที่มันน่าติดตามคือนี่แหละว่าเอ้ยไอเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงนี้อืม ก็ใกล้ใกล้จะคลี่คลายไปเรื่อยๆ
อ่ะ ใช่ อ่ะเราเรามีฉายาพระเอก
ไม่ไม่ร้อนเนอะ
อืมร้อน
จันทร์อังคาร
ฮะ
อ่ะ เดี๋ยว
<laughs> จันทร์อังคารเพราะว่าก็เนี่ยแหละครับก็จาก
ละครออนจันทร์อังคาร
จันทร์อังคารเพราะว่า เพราะว่า The Warp Effect ก็จะ
ไม่ไปวันอื่น
on วันจันทร์ใช่ไหมแล้วก็เอ่อ ดงดอกไม้ก็จะ on จันทร์อังคารแล้วก็เวลาเดียวกันหมดเลยสองทุ่มครึ่งแล้วก็เนี่ยพอหลังจากจบดงดอกไม้ก็มาเป็นอ่ามณีพยาบาทก็
เออ
<laughs> ก็จันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งใช่ครับผมอืม
ก็จันทร์อังคาร เรื่องต่อต่อไปก็จะเป็นจันทร์อังคารปะ
จังคะ
อ่าแล้วแต่เขาเลยดีกว่า
หรือว่าเราจะบอลผู้จัดว่าเออผู้
วันอื่นบ้างได้ไหม
พฤหัสศุกร์ก็ได้ใช่ไหม
เออเออ
ลองเปลี่ยนวันดู
เออได้หมดเลยอืม
เดี๋ยวมันดู คือเปลี่ยนฉายา
<laughs> ไม่หรอกก็แซวเฉย
เออ
ก็แซวพี่
ฉายาน่ารัก
พี่ตั้มมาแซวไม่มีใครหรอก
อืมอ่ะตอนนี้พี่ถ่ายเรื่องอะไรอยู่บ้างจ๊ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเปิดเลยครับอืมก็ก็ถึงได้ไปเที่ยวไงครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีไหมมีอีกไหมปีนี้
ไอ้ครับมีมีก็มี Cherry Magic ครับที่ถ่ายกับเตก็กำลังจะ
อ่า
on เอ้ยไม่ใช่จะ on ว่ะ
กำลังจะถ่าย
จะถ่าย
กำลังจะถ่ายใช่ก็พูดกันเขียนเรื่องบทเรื่องอะไรคุยกันอยู่ครับอืม
เออ อืม
แล้วมีอะไรอีกอะไม่มีแล้ว
ไอเรื่องอะไรนะไอวันนั้นที่เปิดกล้อง โอ ซี ดี อะไรนะ
เธอซึมเศร้าในข่าว
อ๋ออันนั้นจบแล้วไม่ใช่
โอซีดีจบไป
จบแล้วใช่ไหม
หรอ
แล้วใช่ปีที่แล้ว
เออ
ถ่ายจบปีที่แล้วก็ on ปีที่แล้วเลย
เออ กูงงมากเลยมันเยอะอะคนอะไรถ่ายขนาดนี้
เออ
ถ่ายสี่เรื่องไงตอนนั้นนะ
เออ
หมดแล้วหมดภาระแล้วก็เลยไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
เจอ เจอแบบ newwiee newwiee newwiee
ใช่ เที่ยวจนงงตอนเนี้ย
อาจจะไปเที่ยวไหนอีกไหม
ฮะไม่พอละพอละทำงานบ้างเถอะ
อ่ะพูดถึงที่ภูฏานหน่อยเป็นไงบ้าง
<laughs> โอ้ที่ภูฏานโอ้ดีมากเลยผมว่า มันมันในนี่คือคือคือ ภูฏานเขาเป็นแบบประเทศที่มี carbon footprint อะติดลบ
อืม อืม
เพราะว่าประเทศเขาแทบจะไม่ทำอุตสาหกรรมเลยเขาแบบอุตสาหกรรมใหญ่ไม่มีเลยก็คือส่วนมากเป็นนำเข้าเข้ามาก็ก็เลย carbon footprint เขาเลยติดลบเขาก็ แบบก็คือเอาเอาเขาเรียกเอาเครดิตไปขายด้วยซ้ำแล้วก็เอ่อประเทศก็ เขาขึ้นราคาค่าเหยียบประเทศ จากปกติอ่ะห้าสิบเหรียญเป็นสองร้อยเหรียญ
เออ
ต่อวันนะ
ตะวันด้วย
ไม่ใช่ค่าเข้าแต่ละครั้งนะต่อวันแต่ว่าคือมันก็คุ้มตรงที่ว่าก็คือ เหมือนเขารักษาประเทศเขาดีเขาก็เลยรู้สึกว่า มันคิดคิดค่าเข้าแพงคือเหมือนแบบ เหมือนเหมือนคัดคนเข้าไปด้วยว่าแบบเอ้ยคนที่เข้าไป ถ้าเกิดจ่ายประมาณนี้ได้น่าจะแบบเออมีพฤติกรรมอีกแบบนึงอะไรที่แบบไม่แบบไปทิ้งขยะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่แน่หรอก
แล้ว
เราไปทำอะไรปะ
ไม่ <laughs> ได้ทำอะไรมีแต่ไปเก็บเพราะว่าเราเจอปุ๊บเราเก็บ
เอ้ยเราไปทำอะไรปะ เออ
เก็บโอ้แต่คนที่นั่นจริงคือสมมติเขาเห็นของไอ้พวกแก้วกระดาษอะไรเขาก็เก็บเก็บเก็บ
อืม
อืม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ไปภูฏาน
ใช่ครั้งแรกเลยครับแล้วก็เอ่อธรรมชาติเขาแบบยังแบบเต็มแบบต้นไม้แบบต้นใหญ่มากแล้วก็แบบโอ้โหคือมองมาทางไหนก็มีแต่เขาจริงๆอ่ะของเขาอ่ะอืมแล้วก็เขาบอกว่าอะไรนะ เป็นสนามบินที่ลงยากมากตอนลงก็เสียวอยู่ว่า มันมันอยู่ในช่องเขาไงแล้วมันก็มีลมมีอะไรอืมแต่
อืม
น้อง
สวยสวยเลย
น้องมุกเขาแอบเมาส์ออกไปทริปเนี้ยตอนแรกเขาคิดว่าพี่ๆเขาอาจจะโตแล้วแต่เหมือนแบบ
เออ อ่า
เออเขาก็ต้องไปเลี้ยงพี่อ่ะแปลว่าอะไรอ่ะมันยังไงอ่ะ
เขาเปล่าเขาโดนหลอกไปคือตอน
แล้วไม่ไปหลอกน้อง
ไม่ได้ไม่ได้หลอกคือตอนแรกอ่ะเอ่อคุยกับมุกอยู่แล้วก็เลยก็เออถามมุกหน่อยละกันว่า พี่จะไปเที่ยวกับพี่เตก็มุกจะไปเปล่า ก็เขาบอกหุ้ยไปดิไปไปไปไหนอ่ะก็บอกว่าไปภูฏาน เขาก็โอเคไปไปไป แต่แต่เขาไม่รู้ว่าภูฏานคืออะไร
เออเออ
จนจนมันถึงวันใกล้ๆอ่ะน้องเพิ่งรู้ว่า ภูฏานมันคือประเทศเป็นแบบป่าๆเหรอพี่พี่ตอนแรกนึกว่าจะพาหนูไปเที่ยวอะไรแบบช้อปปิ้งช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็เลยเหมือนเหมือนหลอกน้องไป
เออ
แล้วพอไปก็ก็สไตล์ครับแก๊งเด็กเหมือน ก็แบบที่เป็นอะ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะอายเขา
แล้วมีวีรกรรมอะไรรวมๆกันอยู่
ไม่มีอะไรก็ก็แค่เล่นเล่นก็คือเหมือนว่าคุยกันเล่นอะไรเล่นมุกอะไรกันเงี้ยครับมันก็
ในทริปไหม อืม
น้องเขาอาจจะชื่นชอบครับเหมือนว่าสนุกอะไรเงี้ย <laughs> เขาก็เลยแซวมา
เออ
ใช่แต่ก็คือเหมือนมุกโดนหลอกไปเพราะว่า ไม่ได้โดนหลอกไปมุกมันไม่รู้ว่ามันสิ่งที่เราไปเที่ยวคืออะไรอะไรเงี้ย อืม
กลับมาก็คือต้องโดนล้อยันลูกโตกันเลยไหม
ทริปตำนานอยู่นะทริปเนี้ย
เออแต่ก็สนุกแต่ก็ไปเจอพี่พี่นิวชัยพลด้วยครับผมอืมก็กลายเป็นแบบ
อืม
เตนิวนิวมุก
เด่นดิ
งงไปเลย
เป็นสี่
ไปเจอกันที่นู่นใช่ไหมไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่
อ่า
ใช่
เจอเจอมุกคุณเตเข้าไปเลยนะคารวะแช่น้ำ
ไป เราว่าแช่น้ำ เออ
เจอมุกบอกถึงจุดที่ พี่ๆถามว่าโปหรือเปล่า
เออเพราะว่า
คือใครเป็นคนถ่ายรูปนั้น
เออใครถ่ายอ่ะ
ผมก็คือมันจะหลังจากที่เราไปเดินขึ้น Tiger Nest มา มันคือขึ้นขึ้นไปสามชั่วโมงกว่าลงอีกสามชั่วโมงอ่ะเขาพอลงมาปุ๊บเขาเขาก็จะพาไปแช่หินร้อน hot stone แล้วก็
อื ม
พอแช่ก็มันเป็นห้องคู่เหมือนว่าคู่ผมก็ผมก็แช่กับเตแหละผมก็ถ่ายมันก็ถ่ายให้ผมผมก็ถ่ายให้มันแหละ <laughs> แล้วส่วนของมุกอ่ะ
เออ
มุกก็ถ่ายของมุกก็ถ่ายมาแต่มุกก็ใส่ชุดไม่แน่ใจมันชุด ว่ายน้ำแบบแบบไหนจำไม่ได้แล้วแต่แต่มุกก็มาถามว่าพี่พี่มัน พี่พี่
โป๊ไหม
<laughs> ไม่ได้มาถามนะหมายถึงว่าพี่รูปนี้โอเคไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าส่วนเราเฮ้ยมุกอันนี้โป๊ไปปะ ของหมายถึงว่ารูปรูปผมกับเตอะ เอ้ยมึงว่าโป๊ไปปะ เออ
คือไม่ได้สนใจน้อง
ไม่ได้สนใจน้องหมายถึงว่าก็ถึงจุดที่แบบ
เออ ไม่สกิน
ผู้หญิงไม่ได้สนใจว่าผู้หญิงโป๊ไม่โป๊แต่ว่าสนใจว่าผู้ชายโป๊
ไม่สกิน แต่เราก็ลงอยู่ดี
เออ
แต่ก็ลงอยู่ดีใช่เพราะน้องผมไม่โป๊
อื
อืม
อืม
ม
เออ อ่ะ
ก็
อ่ะ
ไป
ตลกตลกที่นั่นน่ะ
หมดแล้ว
ฝากไหม
อ่ะสุดท้ายจ้ะฝาก
ฝาก
ครับ
ฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะฝาก
ฝากถึง ฝากทุกอย่างฝากถึงแฟนแฟน
ฝาก ก็ตอนนี้ก็เอ่อนั่นแหละครับมี The Warp Effect ครับวันจันทร์นะครับสองทุ่มครึ่ง
จันทร์อังคารไหม
วันที่ยี่สิบห้าเอ้ยวันที่ยี่สิบห้า จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไปละ
เอาใหม่
ห้าสี่สามสองครับฝากด้วยนะครับกับ The Warp Effect นะครับ วันจันทร์เวลาสองทุ่มครึ่งครับ ผมทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ก็ตอน อี พี หน้าเป็น อี พี ที่เก้า ใช่ อ่า อี พี ที่เก้า ครับผมก็ คือมันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ ตอนเนี้ยยิ่ง อี พี สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยผมว่าพีคเลย เอออันนี้ดีกว่า แล้วก็ฝากด้วยครับกับมณีพยาบาลนะครับ วันจันทร์อังคารครับสองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ อันนี้ก็จะยิ่งพีคขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ ติดตามไปเรื่อยๆเลยครับ อี พี หน้า อี พี ที่สี่
โอเค
เขาบอกว่าตอนแรกนิวอ่ะทำอันนี้กันใช่ไหม
อ่ะคุยไปด้วยกล้องนี้ด้วย
มันเชยแล้วตอนเนี้ยเชยแล้ว
No no Korea style Korea style
เออใช่ใช่ไอ้นี่ไงไอ้
แล้ว ไม่แล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะที่ไทยก็เพิ่งมาคิดคิดต้นปีเนี่ย
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ วาย ทู เค
เออไม่ใช่เกี่ยวกับ วาย ทู เค ด้วยเขาบอก Korea style ตอนแรกก็ไม่กล้าไม่ไม่กล้าทำกลัวเป็นคำหยาบ
นิวนิว อ่ะกลัวไม่ดีกลัวไม่ดีฮะ